ครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมหนึ่งผลงานเพลงครับ เพลงนี้ก็สำหรับคนจากไกลบ้านนะครับ จากไกลบ้านมาแสนไกลครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หนึ่งผลงานเพลง จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับไปแนบซบไอดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อาสดงอาทิตย์กล่าวลา คืบคลานมาคือคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สร่าง กี่ร้อนกี่หนาว กี่หมื่นร้าวราน ไม่เคยสะท้านทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งราง จะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเสสังทรุดโทรม จะกลับไปเอาใจซ่อมแซม ก็เพลงนี้ครับผมของพงเทพกระโดนชำนาญครับผม เพลงคิดถึงบ้านครับผม ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งผลงานเพลง ก็เพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้แก่ช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องแล้วครับผม ไม่ต้องแจกนะครับ ไม่ต้องเปย์อะไรทั้งสิ้นนะครับผม กี่ร้อนกี่หนาว กี่หมื่นร้าวราน ไม่เคยสะท้านทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งราง จะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเสสังทรุดโทรม จะกลับไปเอาใจซ่อมแซม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หนึ่งผลงานเพลงครับผม เพลงคิดถึงบ้านนะครับผม สำหรับคนที่จากไกลบ้านมาแสนไกลนะครับผม ก็ฟังเพลงนี้ได้นะครับผม